สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูธนพันธ์ชาลีหรือครูอุ้มอีกครั้งนะคะ เรารู้จักพอลิเมอร์ เซรามิก และโลหะมาแล้วจากกิจกรรมที่แล้ว ในชีวิตประจำวันของเราเราใช้วัสดุประเภทไหนอีกบ้างนะ การใช้งานสิ่งของเครื่องใช้ที่ผลิตจากวัสดุเพียงชนิดเดียว อาจจะไม่ตอบสนองความต้องการในการใช้งานได้ครบถ้วนนะคะ ดังนั้นจึงมีการนำวัสดุหลายๆชนิดมาใช้ร่วมกัน วันนี้เราจะไปสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสมบัติและประโยชน์ของคอนกรีตเสริมเหล็กและพลาสติกเสริมใยแก้วค่ะ เราจะไปรวบรวมข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลที่เราสนใจคือองค์ประกอบ สมบัติ และประโยชน์ของคอนกรีตเสริมเหล็กและพลาสติกเสริมใยแก้ว ว่าแต่เราจะไปหาข้อมูลได้จากที่ไหนบ้าง ไปหาข้อมูลจากที่ไหนดีนะ ครูคิดว่าเราไปถามผู้รู้ดีไหมคะ ใครที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องเหล่านี้ดี เราก็สามารถไปสอบถามเขาได้ นอกจากจะสอบถามจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ เราจะไปหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ เช่นเอกสาร ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ก็ทำได้ค่ะ แต่ครูแนะนำว่าเราควรจะเลือกข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ เช่นข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐ ข้อมูลของสถาบันการศึกษา ทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติ ข้อมูลเหล่านี้ใช้ได้ค่ะ ข้อมูลที่เราสืบค้นมาได้ควรจะช่วยให้เราตอบคำถามเหล่านี้ได้นะคะ ครูมีคำถามอยู่ 6-7 ข้อ เดี๋ยวลองดูว่าข้อมูลที่เรียนได้มาตอบคำถามเหล่านี้ได้ไหม ถ้าตอบคำถามเหล่านี้ได้ นั่นก็แปลว่าเราสามารถบอกองค์ประกอบ สมบัติ ประโยชน์ของคอนกรีตเสริมเหล็กและพลาสติกเสริมใยแก้วได้ค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลเรื่องคอนกรีตเสริมเหล็ก เรารู้อะไรบ้างคะเกี่ยวกับคอนกรีตเสริมเหล็ก คอนกรีตเสริมเหล็กจะมีวัสดุเนื้อหลักเป็นคอนกรีตที่รับแรงอัดได้สูง แต่ถ้าใช้แรงดึงจะแตกหักง่ายนะคะ วัสดุเสริมแรงในคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยจะเป็นเหล็กเส้นที่มีความเหนียวสามารถทนแรงดึงสูงค่ะ ก็ทำให้คอนกรีตเสริมเหล็ก สามารถทนต่อแรงอัดและแรงดึง เหมาะสำหรับที่จะใช้เป็นโครงสร้างรับน้ำหนักได้ จากการสืบค้นข้อมูลเรื่องพลาสติกเสริมใยแก้ว เรารู้อะไรเกี่ยวกับพลาสติกเสริมใยแก้วบ้างคะ?
นักเรียนเห็นเครื่องเล่นในสวนสนุกนี้ไหมคะ เครื่องเล่นนี้ทำจากพลาสติกเสริมใยแก้วนะ ซึ่งประกอบด้วยพลาสติกกับใยแก้วค่ะ โดยที่พลาสติกเป็นวัสดุเนื้อหลัก ซึ่งมีน้ำหนักเบาไม่ดูดซึมน้ำ แต่มันก็มีข้อจำกัดเรื่องความแข็งแรงนะคะ เขาจึงนำใยแก้วมาเสริมแรง ใยแก้วเนี่ยเป็นเซรามิกค่ะ มีความแข็งแรงมากกว่า เหนียวกว่า เป็นฉนวนไฟฟ้า เป็นฉนวนความร้อน เมื่อนำพลาสติกมาเสริมด้วยใยแก้ว ก็ทำให้เราได้วัสดุชนิดใหม่ ที่ยังมีน้ำหนักเบาเหมือนพลาสติก แต่คงทนแข็งแรงมากขึ้น รับน้ำหนักได้มากขึ้น และไม่ดูดซึมน้ำค่ะ คราวนี้นักเรียนตอบครูได้หรือยังคะ การนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกันเป็นวัสดุใหม่ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะ หยุดคิดสัก10 วินาทีนะคะ หาคำตอบมาด้วยกัน การนำวัสดุหลายชนิดมาผสมกันเป็นวัสดุใหม่ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้วัสดุชนิดใหม่ที่มีสมบัติดีกว่าวัสดุตั้งต้นนั่นเองค่ะ วัสดุผสม หรือวัสดุคอมโพสิต ประกอบด้วยวัสดุเนื้อหลักและวัสดุเสริมแรง ซึ่งเป็นวัสดุต่างชนิดกันนะคะ มีสมบัติต่างกันค่ะ นำวัสดุต่างชนิดกันเหล่านี้มาผสมกัน ได้เป็นวัสดุใหม่ซึ่งมีสมบัติดีกว่าวัสดุตั้งต้นแต่ละชนิด นอกจากคอนกรีตเสริมเหล็ก นอกจากพลาสติกเสริมใยแก้วที่นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลมาเมื่อสักครู่ ยังมีวัสดุผสมอีกชนิดอื่นๆอีกนะคะ เช่นยางเรเดียลที่ใช้กับรถยนต์เนี่ย ผ้าที่ใช้ทำชุดกันฝน ทำชุดสกีก็เป็นวัสดุผสมเช่นเดียวกันนะคะ ยางเรเดียลมีวัสดุเนื้อหลักเป็นยางธรรมชาติค่ะ ซึ่งมีสภาพยืดหยุ่นดี ช่วยลดแรงสั่นสะเทือน แต่ยางธรรมชาติฉีกขาดง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ทนต่อความร้อนสูง เขาจึงต้องเสริมแรง ใช้วัสดุเสริมแรงในยางเรเดียล โดยใช้ผ้าใบค่ะ ทำจากโพลีเอสเทอร์ แล้วก็ใช้เส้นลวดโลหะ ทำให้เราได้ยางรถยนต์ที่รับแรงกระแทกได้ดี ไม่ฉีกขาดง่าย และทนต่อความร้อนเมื่อใช้งานบนถนนที่มีความร้อนสูงในเวลากลางวันเป็นเวลานาน ผ้าคอมโพสิตก็เป็นวัสดุผสมอีกชนิดหนึ่งนะคะ ผ้าคอมโพสิตเนี่ยมีโพลีเอสเทอร์เป็นวัสดุเนื้อหลัก ซึ่งมีสมบัติอ่อนนุ่มสวมใส่สบาย แต่ไม่กันน้ำค่ะระบายอากาศก็ไม่ดี เขาจึงนำพลาสติกชนิดโพลียูรีเทนซึ่งมีสมบัติกันน้ำมาเสริมแรง เสริมอยู่ระหว่างชั้นโพลีเอสเทอร์นะคะก็เลยทำให้เราได้ผ้าคอมโพสิตที่มีสมบัติร่วมระหว่างวัสดุทั้งสองชนิดนี้ ก็คืออ่อนนุ่มแล้วก็กันน้ำได้ด้วย นักวิทยาศาสตร์พยายามคิดค้นวัสดุชนิดใหม่ๆเพื่อแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการใช้งานในด้านต่างๆดังนั้นวัสดุผสมคงจะไม่มีอยู่เพียงแค่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นะคะไม่ใช่แค่สิ่งที่เรารู้จักและใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ แต่ครูเชื่อว่าคงจะมีวัสดุผสมชนิดใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา การพัฒนานวัตกรรมด้านวัสดุ เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีด้านอื่นๆเช่นเทคโนโลยีเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ เทคโนโลยีการสื่อสารและอวกาศ แต่เนื่องจากวัสดุเหล่านี้ วัสดุที่คิดค้นขึ้นใหม่เนี่ยค่ะส่วนใหญ่มันจะมีความคงทนสูง มีอายุการใช้งานยาวนาน ย่อยสลายได้ยากในธรรมชาติ จึงเกิดปัญหาในการกำจัดจริงไหมคะ เวลากำจัดมันก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมมากเลยเวลาที่เราไม่ใช้งานวัสดุเหล่านี้แล้วเนี่ย นอกจากนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูขั้นตอนการผลิต นักเรียนจะพบว่า เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมากในการผลิตวัสดุเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ การใช้วัสดุประเภทโพลิเมอร์เซรามิก โลหะและวัสดุผสมอย่างประหยัดและคุ้มค่าจะทำได้อย่างไร ครูก็มีแนวคิด 2-3 แนวคิดมานำเสนอนะคะมาแลกเปลี่ยนกับนักเรียน ให้พอเข้าใจถึงการใช้วัสดุเหล่านี้อย่างประหยัดและคุ้มค่า ตัวอย่างก็เช่นการใช้วัสดุต่างๆเท่าที่จำเป็น ถ้าเรามีวัสดุสิ่งของ และเราซ่อมแซมดูแลรักษาผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ให้ใช้งานได้นานเราก็ไม่ต้องผลิตซ้ำอีก เราเลือกใช้วัสดุที่นำกลับมาใช้ซ้ำได้ เมื่อเราไม่ต้องการวัสดุเหล่านี้แล้วเราก็คัดแยกวัสดุเพื่อนำวัสดุบางอย่างกลับไปผลิตใหม่ หรือว่าเราอาจจะงดใช้ผลิตภัณฑ์บางประเภทที่เป็นพิษหรือไม่ย่อยสลายในธรรมชาติก็จะทำให้เราสามารถใช้วัสดุเหล่านี้อย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ ในวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกัน สิ่งที่ได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้ คือเราเรียนรู้เรื่องวัสดุรอบตัว ได้แก่พอลิเมอร์ เซรามิก โลหะ และวัสดุผสม ซึ่งแต่ละชนิดมีสมบัติทางกายภาพต่างกัน จึงนำไปใช้ประโยชน์ต่างกัน พอลิเมอร์เรายังจัดกลุ่มมันได้ออกเป็นพลาสติก ยาง เส้นใย ทั้ง3กลุ่มนี้สมบัติต่างกันนะคะ เป็นฉนวนไฟฟ้า เป็นฉนวนความร้อนเหมือนกันก็จริง แต่มีสมบัติด้านความเหนียวและการทนความร้อนต่างกันค่ะ สำหรับเซรามิกนั้นมีสมบัติแข็งแต่เปราะทนต่อการสึกกร่อนได้ดีนะคะ เป็นฉนวนความร้อนและฉนวนไฟฟ้า ส่วนโลหะมีสมบัติแข็งและเหนียว สามารถตีให้เป็นแผ่นหรือยืดให้เป็นเส้นได้ โลหะนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดีค่ะ ส่วนวัสดุผสม เกิดจากการนำวัสดุต่างชนิดมาประกอบกันเพื่อให้มีสมบัติดีกว่าวัสดุตั้งต้นตามต้องการ ไม่ใช่เพียงแค่รวบรวมข้อมูลและอธิบายเท่านั้นนะคะ แต่เราทุกคนคงต้องลงมือทำและปฏิบัติจนเป็นนิสัย ใช้วัสดุต่างๆอย่างประหยัดและรู้คุณค่า ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม วันนี้ครูอุ้มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ